นี้ทั้งวัน
ตะกองดาวครับท่านผู้ชม
ภายในเมืองเกิดเรื่องวุ่นวายมากมาย
สำหรับหน้าเวทีโพสต์สัมผัสกับพระเอกรับเชิญ จอมพลลูกพ่อแก่ครับท่านผู้ชม สำหรับฉากนี้ พบกับพระเอกรับเชิญหนึ่งท่านน้องแนน
ตัวของฉันเองเดินทางสู่พม่าเหนือ ฮะ สุมายาคงคิดว่าฉันโง่ อุตส่าห์ให้ปลอมตัวมาเป็นสุมายาแล้ว ไม่ส่งข่าวส่งข่าวฉันเลย
ศิลปินรับเชิญในค่ำคืนนี้นะคะน้องแนนนฤพล
ฉันก็เป็นห่วง ไม่รู้ว่าเป็นอย่างไรบ้าง
ร่วมทำการแสดง
ไม่รู้อยู่ตำหนักไหนด้วย
เปลี่ยนกับน้องโยนะคะ
เอ๊ะสงสัยจะเป็นตำหนักนู้นแน่เลย ไม่มีใครซะด้วย ค่อยๆย่องไปดีกว่า
เจ้าสิงห์คำรณ
เอ๊ะ แปลกๆยังไงก็ไม่รู้ มันเสียวสันหลังรีบไปดีกว่า
ย่องหา เมียรักกาวินที่ไม่ส่งข่าวข่าว
เห็นผู้ชายตะคุ่มตะคุ่ม ลักษณะท่าทาง ไม่ใช่คนในเมืองอย่างแน่นอน และที่สำคัญ ทางข้างหน้า เป็นพระตำหนัก ของพระกุมารของเสด็จพี่ เรื่องนี้ไม่ชอบมาพากลไม่แน่แท้
จึงสะกดรอยตามหมายที่จะไปดูให้เห็นกับตาครับท่านผู้ชม ว่าผู้ชายคนนั้นที่ตนเห็นแบบเลือนลางเป็นใคร ย่องไปที่ตำหนักของ
ฉันจะทำยังไงดีนะ
สุมายาครับท่านผู้ชม
ทุกวันนี้แผนการของฉันยังไม่สำเร็จ องค์บาสลอง ก็ยังไม่แต่งงานกับฉันสุมายา กลัวเหลือเกิน กลัวว่าแผนการจะไม่สำเร็จอย่างทันเวลา
พบบทบาทการแสดงจากพระเอกน้องแนนนฤพล
อยู่หรือเปล่า
พระเอกก็ได้ดาวร้ายก็ดีสมบัติเป็น
เดี๋ยวเปิดแง้มแง้มดู
สิงห์คำรณตัวที่สองครับท่านผู้ชม
ฮะ กาวินกาวินโอ้
ว้าย โอ้ย
ความคิดถึงครับ
ตายแล้ว อุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห
ความคิดถึง ระหว่างผัวกับเมีย
ตายแล้ว
กลัวว่าคนจะล่วงรู้ความลับ
กาวิน เป็นอะไรเนี่ย
มายังไงเนี่ยฮะตายแล้วมีใครเห็นหรือเปล่าเนี่ย
เอา อ๋อ อ๋อ
รู้อยู่เมืองนี้ท
กลัวคนเห็น
หารเยอะแยะไปหมด
กลัวคนเห็นอย่างนั้นเหรอฮะ
เอ้า จะไม่กลัวเห็นได้ยังไง
นี่เขานั่งแต่หัวค่ำเนี่ยเขาเห็นตั้งแต่หัวค่ำแล้ว
ไม่เกี่ยว
จะบอกให้นะทำไม กลัวผัวใหม่รู้หรือไงฮะว่าผัวเก่ามาหาเนี่ย
โอ๊ยตายแล้วผัวมองผัวใหม่อะไรล่ะนิ้วเขี่ยยังไม่ได้เขี่ยเลย
ฮะ ยังไม่ได้
ยังไม่ได้เลยสักเถิกนึง
ยังไม่ได้เคลียร์เลยเหรอ
ยังไม่ได้เขี่ยเลยยังเอานิ้วเข้าไปหยอดไม่ได้เลย
ก็แสดงว่าเธอเนี่ยยังไม่ผ่านมือใครใช่ไหมล่ะจ๊ะกาวินจ๋า
ยังนะสิยังไม่ได้โดนเลยเนี่ยกะว่าจะมาโดนสักกองทัพ
ผ่านมากี่เดือนแล้วจ้าที่ยังไม่โดนเนี่ย
สามเดือนแล้ว
ยังไม่โดน
ยัง
แต่สามเดือนที่เธอมานะพี่อัดอั้นตันใจ
ตายแล้วสิครับ
พี่เนี่ยไม่ได้เก็บให้ใครเลยเก็บให้เธอคนเดียว
แล้ว
เก็บไว้ จนน้ำไหลออกตาแล้วตอนเนี้ย
โอ้ ตายแล้โอ้น่าสงสารคิดถึงเมียเหลือเกิน
พี่เก็บไว้ให้ อย่าอย่า กวินเธออย่าพูดใกล้ๆพี่
ทำไม
กินกุ้งแช่น้ำปลามาแล้วมันเหม็นนะน้อง
นี่แล้วมึงก็กินเดียวกับกูนี่แหละก็กินมาด้วยกันสองคนเนี่ย สิงห์คำรณ
สักทีได้ไหมล่ะ
ถ้าพูดว่าจะบ้าหรือไงเดี๋ยวมีคนเห็นนะสิก็กลัวใครจะเห็นก็กอดสิกอดกูสักทีสิ
นานๆที ทีนึงพอไหมล่ะ งั้นพี่ให้สองเลยอะ
โอ้โห
<laughs> ไม่ต้องกลัววันนี้พี่กินเก๊กคูมาสี่ครั้งพี่ก็ไหว
เจ๊กอะไรนะ
เก๊กคู
มันคืออะไรวะ
ตำลักเขาขายมาให้
แล้วเดี๋ยวเขามาเขาต้องมาขายยากูปะเนี่ย
เออนี่แหละไม่ต้องห่วงหรอกจ้ะรับรองว่าแข็งปลอกเลยจ้ะ
เออ อุ้ยตั้มรักเป็นงานมากเลยเฮ้ยเชิญตั้มรักมาเอายามาขายหัวหน้ากูบ้างดิ
บทบาท
ทำไมหัวหน้าไม่แข็งใช่ไหม
พอกำเนื้ออ่อนแรง
กะ อายุปูนนี้แล้วใครจะแข็งล่ะ
บ้า
นอนเถอะเดี๋ยวเขาไม่หากู
นอน
พบกับบทบาทการแสดงของน้องแนนนฤพลและน้องกิฟสุชาดาความคิดถึง
มึงว่ากูแก่นะ
ไอ้แดน
ไม่แก่จะอยู่ไหวเหรอ ตอนกูเด็กๆอ่ะ
โอ้ยตัวเด็กๆด้วย
มึงเป็นหนุ่มอยู่
อุ้ย
จะนอนจะนอนกันได้ยังเนี่ย
มึงมึงมึงใช้คำว่าเด็กๆฮะนอน
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจะนอนยัง
จะนอน
นอน
เมื่อกี้นอนแล้วไม่ใช่เหรอ
แล้ว
นอนนอนนอนก็นอน
โธ่
คณะไม่ใช่คณะตัวเองจะมารีบพูดอุ้ย ไม่ดี
แม่เอาตังค์คืนเลย
อุ้ย หล่อที่สุดยาวเบื้อย
แม่ตังค์คืนเลย
ไม่ต้องกลัวน้อง
ให้เพิ่มให้เพิ่ม
ไม่ต้องกลัวพ่อมันไม่มาไม่ฟ้องใครหรอก
นั่งอยู่นู่นนะดิ
ไหนไม่เห็นเลย
กลับไปแล้วดูไลฟ์สดเอาเชื่อกูเถอะแอบดูไลฟ์สด
พระตำหนักของพระคู่มั่น ของเสด็จพี่ ก็ปิดเงียบสนิท เราจะถือวิสาสะเปิดเข้าไปดูไปหน่อยก็แล้วกัน
ตะกองดาวเห็นประจักษ์กับสายตาของตนว่า พี่สุมายา ผู้พระมเหสีของบาสลองนั้น มีชู้ครับท่านผู้ชม
เมื่อภาพที่เห็นกับตา มันทำให้ข้า เจ็บจี๊ด ไอ้ชายชู้ กับงูพิษ นี่หรือมันคิดไม่ซื่อ ไม่ปล่อยลอยหน้า ให้ท้าทาย จะฆ่าให้ตาย ด้วยมือ ชายชู้
ด้วยความโมโหของกองดาวครับท่านผู้ชม เมื่อรู้ความจริง
นี่อะไร
ว่าสุมายานั้น
ฮะ มึงแมนมากมึงจะฆ่าคนหลับเหรอ
คบชู้สู่ชาย
ฮะ จะฆ่าคนหลับอย่างกู
อิสุมายา
เออเออ
จะนำเรื่องนี้ไปบอกเสด็จพี่
เอ้ย สิงห์คำรณไอ้นี่ตะกองดาว
ไอ้ชายชู้ที่กูเห็นเดินมาตัวตัวตัวอ้วนใหญ่ๆดำๆเนี่ยมึงนี่เอง
โอ้ยตัวตัวอ้วนใหญ่ๆดำๆ
อ๋อ เอาปมด้อยกูมาหาว่ากูดำเหรอ
วันนี้แหละ
ไม่ใช่มันหมีควายมันไม่ใช่
กูจะฆ่ามัน
มา
หมายที่จะจับตัว หนุ่มแปลกหน้าที่ย่องเข้ามาที่ตำหนักของสุมายา ว่าที่พระมเหสีของพี่ชายของตนบาสลองแต่ไม่สามารถสู้ได้ครับท่านผู้ชม นี่คือความแค้นส่วนตัวครับ
เดี๋ยว
ความแค้นส่วนตัว
กู
ระหว่างน้องแนนกับน้องเจมส์
จะหยิบจะหยิบมีดกูก็หยิบไม่ทัน มึงต่อยกันเองแล้วเหรอ นี่มึงมึงเคืองอะไรกันมาจากไหนหรือเปล่า
กูหมั่นไส้มานานแล้ว
มันใจเหรอ
พอออกมาปุ๊บกลุ่มนี้กรีดกรีด
เป็นไง
ฟันปลอมหลุดแล้วกูเห็น
อุ้ย อุ้ย มึงไปเห็นตอนไหนวะกูเห็นน้ำลายย้อยเชียว
น้ำลายย้อยไม่ว่ากูเห็นฟันปลอมหลุดเขา
สิงห์คำรณ เธอฆ่าไม่ได้นะ
ทำไม
เธอเธอทำอะไรตะกองดองไม่ได้
ตะกองดาว
เออนั่นแหละ หน้ามันเปรี้ยวๆว่ะกูก็เลยเอาตะกองดาวมัน
ทำไมจะฆ่าไม่ได้
มาดองเลย
ฮะ
ก็เนี่ยตะกองดาวเป็นน้องชายขององค์กษัตริย์บาสรอง
ในเมื่อฆ่าไม่ได้
ทำไงดีอะ ฆ่าไม่ได้แต่ถ้าปล่อยเอาไว้นะเรื่องของเราเนี่ยแตกแน่
มันก็ต้องแตกที่มันรู้แล้วมันเห็นน่ะ
จะแตกได้ยังไงล่ะ
มันเห็นเราเนี่ยบุ่มบุ่มดุยกันเมื่อกี้
ถึงมันเห็นก็ให้มันไปพูดไม่ได้ทำยังไง
เฮ้ย พูดไม่ได้ มีของดีที่แม่ชีให้มา
ของดี
ใช่
ที่ฉันลืมไม่ลง
ของดี
จริงเหรอ
ของดีที่แม่ชีให้มา
โอ้ย มันคือ
และก็มีของดีอย่างหนึ่ง
มันคือ
ของดีกะหรี่ให้
อุ้ยอุ้ย
ไปกระจอมพลมาแล้วเขาแถมเนี่ย
โอ้กูตกใจมากเลยพอบอกของดีก็อือแหม
เถียง เถียงไม่ได้สลบอยู่
ไม่ได้ไปเที่ยวมาสองเดือนแล้วเป็นไง
ของของฉันเนี่ยของดี
ความแตกไหม
เป็นครีมสีขาว
เหรอ
ป้ายทีเดียวเนี่ยพูดไม่ได้เลย
แล้วทำไมถึงพูดไม่ได้ทำไมแล้วทำไมถึงพูดไม่ได้
เอ้าก็ของดี
ลิ้นลิ้นมันจะเป็นไร
ของดีแม่ชีให้
ลิ้นมันจะแข็งเลยเหรอ
ลิ้นมันจะแข็งเลย
เฮ้ยเฮ้ยลองเอาไปป้ายหัวหน้าแล้วบ้างไหม
ลิ้นเนี่ย ลิ้นเนี่ยมันจะแข็ง
เฮ้ย ถ้ามันดีขนาดนั้นมึงไม่ป้ายพลรัตวะ
ฮะ
มึงไม่ป้ายพลรัตอ่ะ
กูป้ายแล้ว
แล้วมันทำไมอ่ะ
อ๋ออายุปูนนั้นใช้ไม่อยู่
ยาก็ช่วยไม่ได้ เลวมาก
มึงก็อำพี่กูตลอดเลย
เลว
ฉันมีครีม
เอาสิของดีก็เอาสิ
ครีมขาวๆทาปุ๊บลิ้นแข็งพูดไม่ได้
ให้สิทธิ์เฮ้ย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  อะไรวะ
ก็หาครีมนี่ไงเอาครีมไป
ก็เมื่อกี้หยิบมาอยู่ข้างๆแล้วจะฟักอะไรอ่ะ
มันมีอีกตลับนึง
ตลับแล้วตลับไหนอันไหนที่ป้ายนี้แล้วแข็ง
เอออันนี้แหละป้ายแล้วแข็งเลย
ป้ายแล้วแล้วเป็นหรือเปล่า
มันก็มีนิดๆนะ
มันเป็นยังไง
แต่เมื่อเช้า
ไม่ใช่ครีมมันตัวยายังไงมันเหนียวเหนียวหนึบหนึบเป็นแห้งๆหรืออะไร
มันเป็นขาวขาวนะ
กูรู้ขาวๆอ่ะแต่มันแห้งๆหรือหนึบหนึบ
ขาว ขาวขาวออกผงๆนิดนึง
แสดงว่ามันไม่ได้ล้างใส่กางเกงในมานาน
แต่เมื่อเช้าว่าล้างกระปุก ล้างกระปุกอ่ะ
มาล้างกระปุก
มันก็ยังเหลืออยู่นิดหน่อยยังพอป้ายได้
แล้วทำไมมึงไม่ล้วงควานอย่างนี้ให้มันล้างไปเลย
จะบ้าหรือไงแล้วตัวยามันยังอยู่
เออไป ไปเลยไปเลย ตายหา นี่มันเบนะยาน้ำเบบี้ดอลหรือเปล่า โธ่ไหนไหนแบ่งยามาบ้างสิ
ยาพี่ดีน้องไม่เชื่อลองดม
ว้าย แนน
เฮ้อ กูหมั่นเคี้ยวมานานแล้วกลุ่มเนี้ย กรีดกรีดกรีดพอจอมพ้นออกกรีดกรีดกรีด
แนนแนน
เฮ้อ
แนน อืมยามึงมีนะ
ฮะ
ยามึงมีเปรี้ยวเปรี้ยว
ทำไมเปรี้ยว
เปรี้ยว
มึงจะบ้าไง
ยามันเปรี้ยวเปรี้ยว
ชิบหายยากูเค็ม
มันเปรี้ยวอ่ะ
เปรี้ยวที่ไหนนะไม่กลิ่น
มึงไป มึงไปกินอะไรมาวะเนี่ย
ไม่ต้องกลัวรับรองว่ามันพูดไม่ได้ฉันไปก่อนดูแลตัวเองด้วยเดี๋ยวพี่กลับมา
แน่ใจ
สิงห์คำรณ
ดาว ตะกองดาว
เดินทางกลับ
กองดาว
เมื่อเอายาวิเศษป้ายให้กับตะกองดาว ตะกองดาว เป็นใบพูดไม่ได้ครับท่านผู้ชมสร้างความเสียใจเมื่อโดนยาวิเศษของ สิงห์คำรณ
นะ พูดดิ เป็นอะไร
ด้วยความแค้น ที่ตัวเองนั้นยังรู้ความจริง จึงหมายเข็นฆ่าด้วยความโกรธ สุมายาไปครับท่านผู้ชม อ้าวเฮ้อ้าวเฮ้เจ้าสิงห์คำรน หมายที่จะหนีออกนอกพม่าเหนือ
เฮ้ยหยุด
แต่บาสลองนั้นมาเจอกันไว้ท่านผู้ชม
เจ้าเป็นใคร ไม่เคยเห็น ในแผ่นดินของข้าพม่าเหนือ
<laughs> เห็นก็แปลกสิวะ เพราะกูไม่ใช่คนแผ่นดินพม่าเหนือยังไงล่ะ
นั่นหมายความว่ามึงไม่ใช่คนแผ่นดินของกู
ใช่
กูก็ถือว่ามึงเป็นคนร้ายถ้าอย่างนั้นกูขอจับตัวก็แล้วกัน
อ้าวเฮ้อ้าวเฮ้ สิงห์คำรณ กับกษัตริย์บาสลองครับท่านผู้ชม
โอ้ย
ไม่สามารถสู้เล่ห์เหลี่ยมกลยุทธ์ของ
แขนของมึง กูขอและกูขอมอบกับเป็นของขวัญวันแต่งงานของมึงโถ
สิงห์คำรณได้ครับท่านผู้ชม
โอ้ย
บัดเดี๋ยวนี้องค์บาสลอง
ช่วยด้วย
เฮ้ย
แขนขาด
พระองค์ เดี๋ยวผมก็มาไปตามให้
ช้าก่อน อังสุไป
พระองค์
ไม่ต้องตามช่วยข้าก่อน บัดนี้ข้าแขนขาดเร็ว
เอาเอาแขนไปต่อเลยพระองค์รอตรงนี้เดี๋ยวข้าก็บอกไปซื้อปุ๋ยก่อนเดี๋ยวแขนได้งอก
เอ้ยซื้อพ่อมึงดิแขนที่ไหนจะงอกใส่ปุ๋ยไม่มี
เอา เอาเอาเอาไง
เอายังไงล่ะไปเร็วไปหาอะไรมาปิดก่อนควายคนอื่นเข้า
เอาอะไรมาปิดเอา แพมเพิร์สเหรอ
แพมเพิร์สที่ไหนแล้ว
เอาอะไรวะ อ๋อ อ้าว ไปเอาผ้าม่านหน้าเมนมาอีก เอาใส่ไปก่อนนี่ผ้าม่านหน้าเมนเขาหยิบมาให้ โถ่ เอาพระองค์ ดวนจู่ๆเลย
ปัจจุบันนี้ข้าต้องแขนขาด เพราะชายแปลกหน้า
ช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วย
เป็นเวลาเดียวกับที่ เสียงร้องขอความช่วยเหลือ สุมายาที่ถูกตะกองดาวนั้นไล่ฆ่ามาครับท่านผู้ชม
หยุดเดี๋ยวนี้นะเจ้าตะกองดาวเจ้าทำอะไรเนี่ย
จึงตบไปที่ใบหน้าของตะกองดาว
ตายแล้ว
ทำไมกูอยู่เมืองนี้รู้สึกงงจังเลย
พี่ พี่เป็นอะไรหรือเปล่าเพคะ เฮ้ย อะไรมันดุกดิกดุกดิกวะ ทำไมข้างบนมันห้อยได้แล้วข้างล่างมันไม่ห้อยอ่ะ
ที่นี่เขาเล่นกันอย่างนี้ตลอดเลยเว้ย
ใช่
ห่วงแต่ไอ้นั่นกับไอ้นี่
อ่ะดูสิกระขำไปล่ะ
เขาชอบอำ
ชอบจริงๆเจ้าพี่คือ
สุมายานี่มันเกิดอะไรขึ้น
หม่อมฉันกลัวไหมคะหม่อมฉันกลัวจังเลยอ่ะก็ตะกองดาวสิไหมคะไปหาหม่อมฉันในตำหนักอ่ะบอกว่าจะจะเอาหม่อมฉันทำเมีย แต่หม่อมฉันปฏิเสธเขาก็เลยไล่หม่อมฉันมาไล่ฆ่าหม่อมฉันมาไหมคะโอ้ย
ตะกองดาว
ใช่ไหมคะไม่ตายแล้ว ทำไมเป็นคนแบบนี้อ่ะ
นี่เจ้ารักสุมายา ทำไมไม่บอกกับพี่ เจ้าทำแบบนี้ มันหมิ่นศักดิ์ศรีพี่เพราะพี่เนี่ยเป็นคู่มั่นของนาง เพียงเจ้าเอ่ยปาก มีหรือที่พี่บาซาลองคนนี้ จะมอบให้กับเจ้าไม่ได้ เจ้ารู้ไหม แขนของพี่ต้องขาด เพราะไอ้ชายแปลกหน้า มันบอกว่าเป็นคนปัญจลานคร เป็นความจริงอย่างที่สุมายาพูดหรือเปล่าตะกองดาว
บอกไปสิพระองค์
เจ้าตอบพี่สิ แสดงว่าเจ้าทำจริง เจ้าต้องการอยากได้สุมายา เจ้าทำแบบนี้ เจ้าคิดว่าพี่บาสลอง ไม่ใช่พี่ของเจ้า ถ้าอย่างนั้น มึงกับกู
พระองค์
ก็อย่าได้อยู่ร่วมโลกกันเลย
พระองค์
มึงตายซะเถอะ เจ้าเป็นอะไร เจ้าเป็นอะไรตะกองดาว
ตะกองดาว
เจ้าพูดไม่ได้
ไม่ตายแล้ว อุ้ย
ทำไมเจ้าเป็น